เทคที่หก set go ข้อสามนะคะ จะเป็นนายดำดีนะคะ ขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ระยะทาง หกร้อยห้าสิบ นะคะ ขาไปใช้ความเร็ว เก้าสิบ ขากลับใช้ความเร็ว เจ็ดสิบ หา วี เอ วี ค่ะ ซึ่ง วี เอ วี เนี่ยเราต้องใช้ความระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลาทั้งหมดใช่ไหมคะ ระยะระยะทางเนี่ยเรารู้ แต่เวลาเราไม่รู้นะคะ ก็จะเอาเข้าสูตร V เท่ากับ S ส่วน T โดยหา T นะคะ ขาไปจะกลายเป็น T เท่ากับ S ส่วน V อันนี้คือเป็นค่าสมการเรียบร้อยนะคะ มันก็จะกลายเป็น หกร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย เก้าสิบ อันนี้ขาไป ขากลับเป็น หกร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย เจ็ดสิบ นี่ก็คือเรียบร้อย ทีนี้ก็เริ่มเลย ระยะทางเท่ากันนะคะ ก็เป็น หกร้อยห้าสิบ บวก หกร้อยห้าสิบ ส่วนข้างล่างเนี่ย อุ๊บเลยค่ะยาว <laughs> เป็น อุ๊ย ไม่ใช่ยาวสิ ต้องแยกกัน หกร้อยห้าสิบ ส่วน เก้าสิบ บวก หกร้อยห้าสิบ ส่วน เจ็ดสิบ นี้ก็คูณด้วย เอ่อ เจ็ด อันนี้คูณด้วย เก้า มันก็จะกลายเป็น หกร้อยห้าสิบ คูณเก้า กับ หกร้อยห้าสิบ อุ้ย เขียนผิดนะคะ เป็นหกร้อยห้าสิบคูณเจ็ดก่อน หกร้อยห้าสิบคูณเก้า ส่วนด้วย อุ้ย เก้า เจ็ด หก สิบสาม หกร้อยสามสิบ เนาะ นี่มาข้างบนต่อ หกร้อยห้าสิบ หกร้อยสิบ หนึ่งพัน อุ้ย หนึ่งพันสามร้อยนะคะ เมื่อกี้มีตัวร่วมเป็นหกร้อยห้าสิบใช่ไหม จากที่เอาไปคูณเจ็ดกับเก้าก็กลายมาเป็นเจ็ดบวกเก้า ส่วนด้วยเท่าไหร่ ส่วนด้วยหกร้อยสามสิบ เศษส่วนท้อนซ้อนอีกท้อนแล้วนะ ซ้อนอีกแล้วนะคะ ก็คูณด้วยหกร้อยสามสิบ อันนี้ก็จะเป็นหกร้อยห้าสิบ คูณด้วยเจ็ดบวกเก้าได้เท่าไหร่คะ สิบหก ถึงเวลาตัดแล้วเนาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด เท่ากับ หกร้อยสามสิบ ส่วนด้วยแปด ปุ๊บปุ๊บ แปด เจ็ด ห้าสิบหก มา แปด อืม เป็นเจ็ดสิบแปด ส่วนด้วย กับหกส่วนเท่าไหร่ หกส่วน หกส่วน ส่วนเท่าไหร่นะ หกส่วน หกส่วนแปด เป็นเจ็ดสิบแปด สามส่วนสี่ เจ็ดสิบสามส่วนสี่นะคะทุกคนนี่คือคำตอบเจ็ดสิบแปดสามส่วนสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็คือข้อ สามครับข้อนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ